นี่มันน้ำอะไรเหนียวเหนียวเนี่ย
อืมแปลกเหมือนกันนะพี่ฝนมีฟองๆด้วยอ่ะ
เฮ้ยมันเหนียวมากเลยอือหือพี่เอกแถมรสชาติมันแบบทำแม่งทำแม่งนะเนี่ย
อ้าวเราไปจิ้มมาขึ้นมากินทำไม
<laughs> เมื่อกี้มันกระเด็นเข้าปากอะดิ ทำไงดีอะ
อย่าปล่อยฉันลงนะฉันกลัวน้ำเหนียวเหนียว
โอ้มันเหนียวมากเลยอะมันเหมือนน้ำหวานหวานอะไรบางอย่างอะนะ
บู
เป็นไงโบอร่อยไหม
บู
บุ๊กปิ๊กว่าไง
เจ้าหมาบ้านี่กินเข้าไปได้ไง น้ำอยู่กับพื้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเฮ้ย แย่แล้วพี่เอก
เกิดอะไรขึ้นนะ
นั่นเขาเป็นอะไรอะ
เฮ้ยทำไมคนไปนอนอยู่บนโต๊ะ
เออโอ้โอ้โอ้ปวดท้องเหลือเกินโอ้
โอ้ ช่วยด้วยครับผมท้องซะแล้วดูท้องผมป่องเนี่ย
เฮ้ยพี่เอกทำไงอะทำไมคนในเมืองถึงได้ท้องป่องแบบนี้อะ
คือปัญหาคือผู้ชายก็ท้องป่องนะพี่ฝน
โอ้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 ปวดท้องโอ้ โอ้ยมีอะไรคลืดคลืดอยู่ในกระเพาะฉันก็ไม่รู้เนี่ย
ช่วยด้วยครับคุณพยาบาลคุณหมอช่วยผมด้วย
ไปทำอะไรกันมาเนี่ยดูท่าทางจะแบบหนักหนามากเลยอะอยู่ดีๆก็ท้องป่องกันเฉยเลย
เอาไปไหนล่ะครับ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมาค่ะเดี๋ยวไปดูข้างในเมืองก่อนดูท่าทางจะเดือดร้อนกันหมดนะเนี่ย
อืมเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยฉันทีช่วยด้วย
เจ๊ก็ด้วยอ่ะเนี่ย
เออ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 อยู่ดีๆท้องฉันก็ป่องขึ้นมาทำยังไงดีเออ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 
โหมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่เนี่ยฮะ
พี่เอกดูในมือเจ๊ดิเจ๊มีอะไรอยู่ในมืออ่ะ
เจ๊ถือกระป๋องอะไรไว้อะครับ
เออกระป๋องน้ำหวานนะสิเออเมื่อกี้ฉันกินเข้าไปพอกระดกปุ๊บท้องป่องปั๊บเลยอ่ะเออ
เดี๋ยวนะกินน้ำหวานปกติใครขอท้องป่องกันเล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวหัวหน้า
แย่แล้ว
หัวหน้าเป็นอะไรคะ
ฉันไม่เคยมีลูกมาก่อนเลยฉันท้องเหรอเนี่ย
แย่แล้วทำไงดีพี่เอกดูท่าทางน้ำหวานหวานอันนี้น่าจะมีแบบสิ่งบางอย่างที่มันจะต้องทำให้คนในเมืองท้องป่องแน่นอนเลยอะ
พี่เอกว่ามันจะเป็นอย่างนั้นไปได้เหรอ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวไปดูที่โรงพยาบาลหน่อยดีกว่า ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยมามิจังที
ฮะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
พี่เอกแย่แล้ว
ช่วยคอยแน่
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
คือผมกินน้ำหวานเข้าไปแล้วมันก็เป็นอย่างนี้ครับ
คุณหมอคะนี่มันเกิดอะไรขึ้นเหรอ
น่าจะเป็นปรากฏการณ์น้ำหวานทำให้ท้อง
ฮะ อะไรนะ
ปรากฏการณ์น้ำหวานทำให้ท้องอ่ะ
น้ำหวานทำให้ท้อง
ใช่เมื่อแปดสิบสี่ปีก่อนที่แล้วก็มีนะ
ใช่เหรอคะน้ำหวานทำให้ท้อง
ฉันเกิดไม่ทันหรอก
เดี๋ยวก่อนนะคะดูเหมือนว่าข้างในโรงพยาบาลโอ้โห เดี๋ยวนี่มันอะไรกันเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้อยู่ดีๆก็ท้อง
เฮ้ หัวหน้าก็ท้องป่องเหรอ เออเออคือว่าเมื่อกี้มีใครก็ไม่รู้อะนะเขามาแจกน้ำหวานๆให้ฉันกินฟรีอะฉันก็เลยกินเข้าไปอยู่ดีๆฉันก็ท้องป่องเฉยเลยอะ
ฉันก็รับไปด้วยเหมือนกันนะคะ
เอาแย่แล้วพี่เอกนี่มันเกิดอะไรขึ้นพี่ฝนคิดว่ามันน่าจะไม่ใช่น้ำที่มันน้ำหวานๆธรรมดาธรรมดาแล้วอะ
แต่คุณหมอบอกว่าปรากฏการณ์น้ำหวานทำให้ท้องอ่ะ
ไม่ใช่แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราไปดูในเมืองคุณหมอคะในเมืองมีคนท้องป่องอีกหรือเปล่าคะ
เพียบเลย
เพียบเลยงั้นเหรอ
โอ้โห
แย่แล้ว
<laughs>
<laughs> โอ้ยแย่จุง
แล้วปล่อยฉันลงทำไม
มาเร็วๆเข้าปุ๊กปิ๊กโบ้ไปไหนแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้ย สงสัยกินน้ำหวานอยู่แถวไหนละมั้ง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนหรือว่าน้ำพวกนี้มันจะมีกรดอะไรบางอย่างเฮ้ยพี่เอกน้ำมันเหมือนมันซ่าๆมีฟองๆอะไรก็ไม่รู้อะ
บู บูบู
โบว่าไงโบ
โบบอกว่าเหมือนกินน้ำโซดาน้ำหวานปกติทั่วไปเลยอ่ะ
จริงเหรอหรือว่าใครกันนะมาทำอะไรแบบนี้
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮ่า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 
ช่วยด้วยครับช่วยด้วยครับช่วยด้วย
ฮ่า แย่แล้วพี่เอกทำไงอะ
เออช่วยจอกด้วยช่วยมานีด้วยดูดิ
ฮ่าฮ่าท้องหนูบวมขึ้นมาเลยอะป่องขึ้นมาเลยกินน้ำหวานเข้าไปท้องบวมมา
ป่องเลยอ่ะ เดี๋ยวนะพี่ฝนน้ำหวานทำไมมันบวมอย่างนั้นนะ
พี่ฝนว่าไม่ใช่แล้วอะมันจะต้องมีอะไรบางอย่างแน่นอนเลยมาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กเดี๋ยวเราไปดูในเมืองกันต่อมานี่กับจอร์จอยู่นี่นะเดี๋ยวมารับไปโรงพยาบาลรู้หรือเปล่า
ว่าแต่ว่าทำไมจะต้องลากฉันไปในน้ำหวานนี่ด้วยเนี่ย
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊ก หาทางขึ้นเจอหรือยังเนี่ย
เดี๋ยวดิโถไอ้ฉาฉันท่านอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะโอ้โห วิ นี่มันน้ำอะไรอ่ะทำไมมันแบบ มันกระป๋องใหญ่จังเลยอ่ะ
ทำไมถึงมีถังเฮ้ยเดี๋ยว
เออ โอ้โห
แน่นด้วยอ่ะข้างในต้องมีน้ำแน่นอนพี่ฝน
โอ้ โอ้โหพี่เอกพี่ฝนไปไม่ได้แล้วอ่ะ
เกิดจากอะไรกันนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวข้างในดูเหมือนว่าจะมีคนได้รับบาดเจ็บนะ
โอ้โอ้โอ้เบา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 
อืมอร่อยมากเลยนะเนี่ยน้ำหวานหวานอันนี้อร่อยอร่อยนะเนี่ยนะ
อ้าวคุณลุง
อร่อยมาก
นี่ไม่รู้ตัวใช่ไหมเนี่ย
เฮ้ย รู้ตัวเรื่องอะไรเหรอ
นั่นไงท้องกลมปักเลย
โอ้โหพี่เอกพี่ฝนคิดว่าน้ำอันนี้มีปัญหาแล้วล่ะ
อืมหรือว่าในน้ำหวานนี่จะทำให้คนเนี่ยตั้งครรภ์ได้หรือเปล่า
ใช่เหรอพี่ฝนคิดว่าน่าจะเป็นแก๊สในกระเพาะมากกว่านะเนี่ย
เยอะขนาดนี้ไม่ระเบิดแล้วเหรอ
เดี๋ยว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  เจ๊ โอ้ยอร่อยมากเลยน้ำหวานมากเลยนะเนี่ยอร่อยอร่อย
แม้แต่เจ๊ก็เอากับเขาด้วยเหรอเนี่ย
<laughs> อย่างนี้ดูท่าทางจะต้องมีใครเอาน้ำอะไรใส่เข้าไปในกระป๋องน้ำอัดลมแบบนี้แน่นอนเลยอะ
ทำไมพี่เอกนึกถึงลอง
ลองลองครูใหญ่เหรอ
ลองครูใหญ่อีกแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวพาทุกคนไปโรงพยาบาลก่อนดีกว่าทุกคนคะตามมาเร็วเข้า อือเดี๋ยวมารับนะคะดูท่าทางรถจะไม่พออ่ะ
หืมเต็มไปหมดเลยพี่ฝนแล้วในโรงเรียนเป็นไงมั่งเนี่ย
เดี๋ยวเข้าไปดูก่อนนะเออ
<laughs> ฉันคือปีศาจน้ำหวาน
อะไรกันเดี๋ยวก่อนพี่เอก นั่นมันตัวอะไรอ่ะ
ตัวอะไรไม่รู้ยืนเต้นอยู่ตรงนั้นน่ะ
<laughs> ยืนเต้นกระเดกกระเดกแต่เดี๋ยวก่อนครูใหญ่ไปไหนอ่ะ
หรือว่าครูใหญ่โดนจับกินไปแล้วเนี่ย
ครูใหญ่โดนจับกินเหรอคะครูใหญ่ครูใหญ่อ้าวนี่ไงเจอแล้วครูใหญ่
โอ้ไอ้เจ้าหมอนั่นนะมันให้น้ำหวานมาฉันก็กินเข้าไปแต่ตอนนี้รู้สึกปวดท้องชะมัดเลยอ่ะ
โอ้โหผอ.คะท้องป่องเลยค่ะตอนเนี้ย
เต้นตุ๊บตับตุ๊บตับไปหมดเลยทำไงดีอ่ะ
เต้นตุ๊บตับเลยเหรอคะแย่แล้วเอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวพวกเราไปโรงพยาบาลไปให้คุณหมอใหญ่เขารักษาก่อนนะคะ
เออเหรอ เออเออ
มาเร็วเข้า <laughs> เดี๋ยวแล้วเราจะรักษายังไงหมดเนี่ยพี่เอก
ไม่รู้อ่ะแล้วรองครูใหญ่ไปไหนแล้วล่ะวันเนี้ย
ไม่เห็นเลยอะแสดงว่าต้องเป็นรองครูใหญ่ทำอะไรหรือเปล่า
ฮะแล้วไอ้เจ้าตัวที่เต้นอยู่นั่นเราจะทำยังไงอ่ะ
<laughs> เออไม่รู้ดิเดี๋ยวเราไปเป็นตำรวจกันดีกว่านะแต่ตอนนี้พาทุกคนอะไปส่งที่โรงพยาบาลกันก่อนโอ้ย
รอฉันด้วยทุกคน
มาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กฮึบฮึบฮึบโอ้ยขับยากชะมัดเลยอะน้ำมันเหนียวอะ
ผมว่าเลิกกินกันก่อนดีไหมครับเอาขึ้นรถมายังกินกันต่อเนื่องอยู่อีก
ฉันว่ามันอร่อยมากเกินปุยมุยอะฉันก็เลยกินเข้าไปให้มันเยอะๆแต่ว่าท้องฉันก็ป่องขึ้นมาเรื่อยๆอะนะ
โธ่เจ๊เห็นกับของฟรีอีกแล้ว
<laughs> เจ๊เห็นของฟรีแล้วเป็นเรื่องทุกทีเลย
เออ พี่ฝนขับดีๆดิ
นี่ไงนี่ไงเดี๋ยวกำลังไปฮึบจอดเลยนะจอดจอดอืดผอ.โรงพยาบาลถึงแล้วค่ะ
เออเอาเข้าไปวางไว้ข้างในก่อนฉันยังหาวิธีรักษาไม่ได้เลยอะ
เดี๋ยวก่อนนะอย่างนี้จะรักษาไหวเหรอคะ
อืมนั่นน่ะดิจำนวนเยอะอย่างนี้หรือว่าจะเกี่ยวข้องไอ้ตัวเขียวๆที่กระโดดอยู่ตรงนั้นน่ะเนาะ
พี่เอกพี่ฝนคิดว่าน่าจะเกี่ยวข้องกับเจ้าปีศาจตัวนั้นมากกว่าถ้าจัดการเจ้าปีศาจตัวนั้นได้ทุกคนในเมืองอาจจะกลายร่างเป็นปกติก็ได้นะ
อืมอร่อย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 
ผอ.คะหยุดกินได้แล้วค่ะ
เอาเหรอของฟรีมันก็ต้องกินกันหน่อย
พี่เอกเร็วเข้าเดี๋ยวเราไปเป็นตำรวจไปปราบเหล่าร้ายต่อเฮ้ย
เฮ้ย
เหนื่อย <laughs> เจ๊ เออเมื่อไหร่ฉันจะหยุดท้องป่องสักทีเออแต่ว่ารสชาติมันอร่อยมากเลยนะเธอ
งั้นผมว่าเริ่มจากเลิกกินมันก่อนดีกว่าครับ
พี่เอกไปเร็ววีบอวีบอวีบอ
เบาๆพี่ฝนก็ขับเร็วเหลือเกิน
เดี๋ยวต้องจัดการให้ได้เลยอะ
โอ้โหเดี๋ยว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 โอ้
เออเออว้าว
พี่เอกว่าจะชนก่อนจะไปถึงเขาอะนะ
เดี๋ยวก็ถึงแล้วเดี๋ยวก็ถึงแล้วแป๊บนึงฮึบอืม
หลบหน่อยก็ดีพี่ฝน
นี่ไงหลบอยู่โอ้โห
หลบตัว
โอ้โห
กวาดไปหมดทุกกระป๋องแล้ว
เฮ้ยตรงนี้ยังยืนอยู่เลยอะเดี๋ยวเราจะต้องพาเขาไปโรงพยาบาลอะ
อือหือ
เดี๋ยวฉันจะจัดการนายให้ได้เลยปีศาจน้ำหวานฮึ มาทำให้คนในเมืองซากุระของเราท้องป่องท้องอืดกันไปหมดแล้ว
แล้วเราจะจัดการเขายังไงอะเนี่ย
เออเดี๋ยวพี่ฝนเอาค้อนค้อนทอนี่เลยจัดการ
ไหวเหรอพี่ฝน
ไหวไหวไหวอยู่
เฮ้ยตัวอะไรลอยมาน้ำหวานไหมน้ำหวานไหมน้ำหวาน
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้เลย
จุดทำไมอะกำลังมันเลย
นายมาทำให้เมืองซากุระของเราเกิดพังพินาศแบบนี้ฉันจะเออ
รำคาญยิงไปไกล
โอ้โห เออเออเจ็บปวดเดี๋ยวก่อนอีกรอบนึงพี่เอก
ๆฮะ
ไม่ลงมาช่วยหน่อยเหรอ
อ้าวก็เห็นบอกจะไปตีเอง
ลงมาช่วยหน่อยก็ได้
อ่าลงก็ลงปะโถเอ้ย
เดี๋ยวน่าจะจัดการให้ดูเลยปีศาจน้ำหวานที่ทำให้คนในเมืองท้องป่องฮึบ ฮึบนี่แน่
จะทำอะไรเนี่ย
นี่เออโอ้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 ย
โถเอ้ยเป็นแค่แมลงวันจิบจอย
จัดการให้ได้เลยนี่แน่โอ้
อ้าวพี่ฝน
โอ
ปิวไปไหน้แล้ว ลอยอยู่ตรงนี้ไหมอ่ะ
ไม่ไหวแล้วอ่ะเออโอ
แล้วจะเข้าไป้ทำไมอ่ะโดนเตะต้องหลายรอบแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่เอกสู้ไม่ได้อะกำลังเสริมต้องมาแล้วอ่ะ
เดี๋ยวพี่เอกจัดการเอง
เออเออกำลังเสริมมาแล้วค่ะโอ้โอ้โอ้
นี่ นี่นี่เอ้ยโอ้โห
โอ้ โอ้
ใครก็ได้มาเก็บพี่เอกไปที
อยู่ไหนแล้วอ่ะ
ปิวเข้าไปที่โรงจอดรถเนี่ย
โอ้ยโอ้ยพี่เอกดูท่าทางเราจะจัดการไม่ไหวแล้วอ่ะ
นี่นี่นี่หลบดิหลบว่า
เดี๋ยวเราจะต้องเอาอันนี้มาแล้วอ่ะบั้งไฟ
มาโอ้โห
โอ้โห
โอ้ยอืม
ทำไมร้ายกาจขนาดนี้เนี่ยขนาดเรียกกำลังเสริมมาแล้วนะ
พี่เอกว่าเขาตัวใหญ่เกินไปอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกเดี๋ยวไปเอาบั้งไฟกันมาดีกว่า
โอ้โห โอ้โห พี่ฝนพี่เอกปิว
อยู่ไหนแล้วเนี่ย
อยู่นี่ไง
มาเร็วไปเอาบั้งไฟกัน
ลอยไปจนชั้นสามเลยอ่ะ
โอ้ยตัวใหญ่โอ้เจ๊
โอ้เจ๊นี่
เออฉันไม่ไหวแล้วเธอช่วยฉันด้วยโอ้ฝากจัดการทีนะ
โอ้โห อันนี้โดนโจโจ้หยุดเวลามัน <laughs> อ้าวกิ้งลงไป
<laughs>
<laughs> ขึ้นมาก่อน
หล่นลงไปข้างล่างแล้วอ่ะทำไงอ่ะ
งั้นรีบไปเอาอุปกรณ์เสริมเราดีกว่า
ต้องเอารถไปด้วยอ่ะ
ไปไปไปเอาบั้งไฟพญานาคก่อน
ไปไปเอาบั้งไฟกันมาเร็วเข้าปุ๊กปิ๊กมาเร็วๆโบโบไปไหนเนี่ย
ไม่รู้อาจจะหาที่หลบภัยไปแล้วล่ะโบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเหนื่อยชะมัดเลยเดี๋ยวเดี๋ยวลองเอารถตำรวจเนี่ยรถที่แข็งแกร่งที่สุดนะลองดูก่อนนะจัดการดูก่อนว่าจะจัดการได้เปล่า
จะไหวเหรอเขาตัวใหญ่อยู่นะ
ไม่รู้ดิเดี๋ยวตั้งหลักก่อนฮึเออฮึอ่ะอ่ะฮึ
เฮ้ยอือหือโอ้โหพี่ฝนพี่เอกว่าไม่น่ารอดหรอกนะเนี่ย
บโอ้โห อ่ะไม่รอดงั้นเดี๋ยวไปเอาบั้งไฟ มาแล้วมาแล้วบั้งไฟมาแล้วจัดการเลยนะ
เฮ้ย
ตึม
เอาอะไรมายิงฉันเนี่ย
นี่บั้งไฟนี่นี่จัดการแล้ว
เดี๋ยวเธอจะพวกมดปวก
ตึม
โอ้โห
นี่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 
โอ้ยเดี๋ยวก่อนอะไรเนี่ยยิงเข้ามาเจ็บเหมือนกันนะเนี่ย โอ้โหย
ตึม ตึมตึมตึมพี่เอกอยู่ไหนเนี่ย
อยู่ข้างนอกนี่ไงกำลังยิงสกัดอยู่
เออเดี๋ยวจะยิงจัดการข้างบนให้นะ
รู้สึกว่าหัวหน้าจะขับรถเข้าไปไล่เจ้าตัวนั้นแล้วนะ
ตึมนี่จัดการเลยเฮ้ยเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนยิงไม่โดนอ่ะ
ทำไงดีอะ
ตึมโอ้โห
โอ้โห
โอ้โห
เต็มหน้าเลยพี่ฝนเป็นไรเปล่า
โอ้ โอ้ยเออเออเออไม่ไหวแล้วอ่ะเออพี่เอกช่วยจัดการหน่อยดิ
ได้ได้ได้
ตึมนี่นี่บอกว่าอย่า
อ้อย
อย่าเข้ามาทำลายเมืองซากุระที่สงบสุขของฉันจัดการ
เจ้าพวกมดปวกน่ารำคาญ
ตึม หัวหน้าช่วยหน่อยสิคะ
ฉันให้กินน้ำหวานดีๆแล้วก็ไม่ฟัง
เออทำให้คนในเมืองท้องอืดกันไปหมดแล้วตึมนี่นี่นี่อีกอีกทีนึงอีกทีนึงอีกทีนึงฮึบฮึบคราวนี้ต้องสำเร็จแน่นอนโอ้โห
มาแล้วมาแล้วนี่เรียบร้อยพี่ฝน
โหพี่เอกจัดการได้เก่งมากเลยอ่ะสุดยอดไปเลยอ่ะ
นี่พี่เอกปีนขึ้นข้างหลัง
เยี่ยมเลยนะเนี่ยลงไปนอนกองแล้วอ่ะปีศาจอ่ะ
เฮ้ยกว่าจะจัดการเจ้าตัวนี้ได้เหนื่อยชะมัดเอ๊ะเอา
เอาอย่างนี้ก็แล้วกันอะไรเหรอ
แล้วลุกขึ้นมาวิ่งอีกแล้ว
เดี๋ยวเอาอย่างนี้ดีกว่าพี่เอกเดี๋ยวพี่ฝนขึ้นไปคุยกับเขาเจรจานิดหน่อยก็แล้วกันนะ
เอางั้นก็เอาอย่างนั้น
นี่ปีศาจ
มีอะไร
ออกไปจากที่นี่เลยไม่งั้นฉันจะเอาบั้งไฟพญานาคยิงนายอีกนะ
จริงๆฉันก็ไม่ได้กลัวหรอกนะเอ้ยว่าแต่ว่าให้ออกไปใช่ไหมอ่ะ
ใช่แล้ว
งั้นฉันจะยอมออกไปก่อนก็ได้
อย่ากลับมาอีกเข้าใจหรือเปล่าไม่งั้นพวกเราจะจัดการนาย
ฉันไม่กลับมาในเร็วๆนี้หรอกนะ